ส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอ ยังนึกถึงวันนั้น วันที่เราหัวเราะกันไม่เคยลืมรอยยิ้มเธอสักครั้ง จำได้ไหม วันที่เราทะเลาะกันเธอยังอภัยฉันอยู่ทุกครั้ง ทุกความทรงจำยังทำให้ฉันคิดถึงคิดคิดถึงเธอคิดถึงคิดคิดถึงเธอเธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปได้เพียงในความทรงจำที่มีเราเรื่อยมา แค่นึกภาพตอนนั้นฉันก็มีน้ำตา รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย ว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปได้เพียงในความทรงจำที่มีเราเรื่อยมา แค่นึกภาพตอนนั้นฉันก็มีน้ำตา รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย ส่งไปไม่เคยถึงเธอ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีคุณกวง สวัสดีวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เมษายนเป็นวันที่วันนี้กรมไม่ใช่ไม่ใช่กรมอุตุทางดาราเกี่ยวกับดาราศาสตร์ใช่ไหมคะเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยตอนเที่ยงกว่าๆวันที่แดดร้อนเราจะไม่มีเงา
อ๋อ เพราะว่าเป็นวัน
เออ เงาที่มันจะตกใช่ไหมคะพระอาทิตย์มันจะตรงศีรษะแต่ไม่ได้ตรงเวลาเที่ยงเป้งจะเที่ยงนิดๆแต่ถามว่านาทีนั้นเรารู้ไหมไม่รู้หรอกเราหลบแดดอยู่ในร่ม
พระอาทิตย์ตรง ใช่
ไม่กล้าออกไปแล้วแต่ว่ามันก็จะรู้ได้ด้วยเขาเรียกว่ารู้ไว้ก็ดีว่ามันอ๋อมันเป็นเรื่องของระบบสุริยะใช่ไหมพี่กวง
ใช่ครับ
ตอนเด็กเรียนหนังสือมันจะมีคำว่าระบบสุริยะจักรวาล
ถูก
แล้วเราก็ต้องท่อง
อืม
ว่าดาวไหนเนี่ย
อยู่ก่อน
ก่อนหลังเรียงลำดับอย่างไร
ถูก
ดาวไหนเป็นดาวเคราะห์ดาวไหนเป็นดาวฤกษ์แล้วก็ดาวบริวารมีกี่ดวง
อืม อืม อืม
มันมีประโยชน์อะเนาะมันก็มีประโยชน์อะเนาะแต่ดาวที่ใช้ประจำจริงๆก็จะมีดวงจันทร์
อืม พระอาทิตย์
พระอาทิตย์
อืม
อ่าแล้วก็โลกแล้วเราก็จะได้ยินพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
ถูก ดาวพฤหัส
ดาวพฤหัสย้าย
อืม
แล้วก็ผู้หญิงมาจากดาวอะไรดาวศุกร์ผู้ชายดาวอังคาร
อืม
สิ่งที่รู้เนี่ยไม่มีหลักอะไรที่เกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาลเลยเปล่าใช่ไหม
ถูก ใช่ กลายเป็นทางโหราศาสตร์ไปแทน
มีจูปิเตอร์
<chuckles> อืม
ยูเรนัส
อืม เนปจูนพลูโต
พลูโต
อืมใช่ครับ
ใช่ไหม แต่ไม่มีอะไรที่จำได้หมายรู้เลยอะ
อืม
ใช่ปะ
ใช่ครับ
ถามว่าคนไทยอะส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธเอาเว้ยพระฤหัสย้าย
อืม
เดี๋ยวพระเสาร์จะเข้า
ถูก
เดี๋ยวพระราหูจะมาแล้วมันเป็นแบบเอาจริงสิ่งที่เรียนกับสิ่งที่รู้มันคนละเรื่องแต่มันก็สนุกดีถ้าไม่คิดมากนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าเออมันไม่รู้จะคิดอะไรอะไรยังไงแล้วช่วงนี้มันมีหลายสิ่งให้เรียนรู้เต็มไปหมดเลยนะคะรับรู้แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะคุณผู้ฟังบ่ายสามโมงกับอีกสามสิบสามนาทีคุณอยู่กับอ้อมกับเพลงที่ไล่เปิดกันมาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวันชนะต่อกันที่คนใหม่เขาดูแลอยู่ฉันคือนักสะสมความเศร้าซึ่งมีคุณผู้ฟังถามมาว่าพี่อ้อมกับพี่กวงเป็นคนชอบสะสมความเศร้าไหมคะไม่อะ
ถูกๆ ถูก ใช่ครับ อืม ไม่
ไม่ต้องสะสมมันก็มี ความเศร้าอะไม่ต้องพยายามไปสะสมมาคุณผู้ฟังมันมาให้เราเก็บเก็บเกี่ยวตลอดป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
ไม่ต้องอยากสะสมอะความทุกข์เนี่ยก็เยือนตลอดเวลาเลยอะอยู่แค่ว่าเราจะสะบัดออกได้ตอนไหนต่างหากด้วยซ้ำนะคะคิดแต่ไม่ถึงเพลงรักเพลงหนึ่งนะคะแล้วก็ต่อกันที่
อือฮึ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วันนี้ยังไม่ทันได้เริ่มจัดเลยคุณผู้ฟังของเราคนเดิมเจ้าเดิมจนพี่กวงทักว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า วันนี้เก้าอี้เสียงไม่ดังแล้วเย่เขาเป็นอารมณ์ขันเพราะว่ามันยังไม่ทันดังหรอกเพราะเรายังไม่ได้เปิดไมค์แต่ถ้าดังเอียดอาร์ตจนขนาดที่มันหนวกหูนะคะก็อ่ะคุณผู้ฟังก็แจ้งมาแล้วกันแต่ทางทีมงานนะทราบแล้วแล้วก็พยายามเต็มที่แล้วที่จะซ่อมแซมแก้ไขแต่มันไม่ได้เป็นอะไรค่ะคุณผู้ฟังมันเป็นเก้าอี้นะคะอ่ะ ก็ว่ากันไปนะคะสำหรับใครที่อยากจะขอเพลงลังเลของพีพีเพราะเมื่อวานพี่อ้อมไม่ได้เปิดได้เดี๋ยวจัดไปเลยจัดไปอย่าให้เสียนะคะสิ่งหนึ่งที่น่าคุยกันค่ะคุณผู้ฟังเมื่อวานเราก็พูดเรื่องไซยาไนด์ถูกไหมกวง
ถูกครับ
ใครๆก็ยังพูดเรื่องไซยาไนด์อยู่แล้วก็ยังพูดเรื่องของการ เฮ้ยแล้วอีกหน่อยเราจะกินอะไรยังไงวะเนี่ย ใครหยิบยื่นอะไรมาเราจะกินอะไรยังไงจริงนะพี่กวงคุณผู้ฟังเอาจริงๆน้ำเปล่าเราก็ดูไม่ออก
ถูก
หรือเปล่า คือแต่แต่ถ้าเราไปด้วยกันเราซื้อของด้วยกันเราเราเราเปิดตรงนั้นด้วยกันมันก็จะไม่เป็นอะไรป่ะ
อืม ใช่ครับ
ถูกไหม
อืม
มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยถูกป่ะ
ถูก
แต่ถ้าเราไปเที่ยว แล้วมีคนยื่นแก้วน้ำอันนั้นเราไม่ได้กลัวไซยาไนด์นะ
อือฮึ
แต่เรากลัวยาที่เขาเอาไว้มอม
ครับ
ที่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
เสียแบบแบบวูบอ่ะแล้วเขาพาเราไปรูดทรัพย์หรือทำไม่ดีไม่ร้ายก็ทำได้ถูกไหม
อือฮึ
นั่นแปลว่าเราไม่ควรรับของจากคนแปลกหน้าแต่กรณีแบบนี้เขาเข้ามาเป็นคนไม่แปลกแล้วไง ถูกป่ะ
ถูก
เขาเข้ามาเป็นคนไม่แปลกแล้วเขาเอาไว้ให้ดื่มให้กินหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างมีกรณีหนึ่งมันมีคนที่รอดจากเขารอดอยู่คนเดียวอะ
ตีสนิทเลย อืม ใช่
และที่รอดไม่ใช่เลยนะ
อืม
ขอความช่วยเหลือจากเขาแล้วเขาไม่มาช่วย
ใช่
ขอความช่วยเหลือว่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอตรงนั้นไม่ได้แล้วมีอาการวิงเวียนศีรษะจะอาเจียนขับรถไม่ไหว ให้มาช่วยเราหน่อยแล้วเขาตอบไปว่าออกมาไม่ได้เขาขับรถหลงอยู่
อืม อืม
ทางนี้ก็เลยต่อโทรหาหนึ่งหกหกเก้า
อืม
เนี่ยคุณผู้ฟังพอฉุกละหุกอะไรอะเบอร์พวกเนี้ย
จำเป็นนะอืม
เมมไว้อะดี คือถ้าขึ้นทางด่วนนะ หนึ่งห้าสี่สาม
อืม
หนึ่งหกหกเก้าเป็นตายร้ายดีกดก่อน
ใช่ ๆ กดก่อน กดได้เลย
กดได้เลยแต่อย่ากดเล่นนะ
ใช่ครับ
ใดๆพวกนี้อย่ากดเล่นนะ
อืม
ถูกไหมแล้วพอเขาโทรไปหนึ่งหกหกเก้า หนึ่งหกหกเก้ามาช่วย แล้วปรากฏเขาอะตายไปเขาบอกเขาเหมือนเขาตายไปแล้วเขามันหยุดหายใจอะ
อืม
แล้วปั๊มขึ้นมาได้อะแล้วก็รอดอะแล้วยังไม่รู้ตัวด้วยนะว่าเป็นเพราะคนเนี้ย
ใช่
นะคะก็รอติดตามกันต่อไปตอนนี้ก็เลยชื่อของเขาเวลาถูกกล่าวถึง
ก็จะพ่วงด้วย
ไซยาไนด์
<chuckles> ครับ
ชื่อเหมือนชื่อนี้นามสกุลนี้ไปเลย
ใช่
ใช่ป่ะเมื่อก่อนเราก็จะมีคนนี้จากบ้านนี้คนนี้จากบ้านนี้
ใช่ อืม อืม
คนนี้คือยาพิษ
ใช่
นะคะซึ่งคนที่ตีคู่สูสีมากับ คนที่โดนโดนเรียกว่าคุณแอมไซยาไนด์เนี่ย
อือฮึ
ก็คือทนาย
ใช่ครับ
ตกลงเขามีทนายกี่คนอะ
คนเดียวนะ
นั่นไง
<chuckles>
มันคือแอปใช่ไหม คือเราเห็นหน้าในรายการพี่หนุ่มอะนิดๆมันเป็นภาพ
อืม อืม
ที่หน้าสีสดใสสดใสอะแต่มันเราเห็นอีกอันหนึ่งอะ
อืม
ที่เป็นคนจริงๆอะ
อ๋อ
อันนั้นคือแอปใช่
อารมณ์เหมือนไม่ตรงปก
เออเขาเขาเขามีทนายคนเดียวถูกไหม
คนเดียวครับ
อ่า เข้าใจแล้ว
อืม
เข้าใจทุกอย่าง
อืม
เราก็เอ๊ะนึกว่าเขามีเป็นทีมอ๋อมีคนเดียวนะ
อือคนเดียว คนเดียวครับ
อ๋อคนเดียวโอเคจบ
อืม
นะคะทางเราก็นอกเรื่องไปนิดหนึ่ง
อืม
นะคะเนี่ยเราเรากำลังสนใจเรื่องนี้เรื่องของความปลอดภัยก็เรียนรู้กันไปว่าเราจะดีลกับมันยังไงแล้วอย่าเผลอมีอยู่ในบ้านและไม่ใช่เฉพาะไซยาไนด์นะคะคุณผู้ฟังวันก่อนอ่านข่าวแล้วเจอว่า มีคุณยายอ่ะไม่รู้ว่าขวดเนี้ยคือขวดที่ หลานลูกตัวเองอ่ะ
อืม
ลูกชายแต่ไม่ใช่พ่อแม่เด็ก
อืม
ใส่ยาที่เป็นยาที่แบบเอาไว้ใช้เกี่ยวกับนู่นนี่นั่นในบ้าน
เคมีภัณฑ์ทั้งหลาย อืม
ไว้ในขวดที่เป็นขวดพวกขวด
อา ๆ ขวดน้ำดื่มเก่าอืม
ขวดที่ขวดทิ้งแล้วอ่ะ แล้วหลานไม่รู้หยิบไปกิน
อืมกระดก อืม
เพราะฉะนั้นใดๆที่จะเป็นสารอันตรายในบ้านนะคะ
เก็บให้พ้นมือเด็กอืม
แยกส่วนแล้วเก็บให้พ้นมือเด็กไอ้คำนี้เขาก็พูดจริง ก็คือเก็บให้พ้นมือเด็กแล้วก็ให้พ้นมากๆอ่ะและอย่าเอาไปใส่ในขวดที่เป็นสลากของเครื่องดื่มเพราะเด็กไม่รู้นะคะจะ
ใช่ครับ
เผลอหยิบไปทานนะคะอันนี้ก็ฝากเตือนเอาไว้ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นค่อยดื่มน้ำใช่ไหม
ให้ดื่มน้ำเยอะๆ
ให้ดื่มนะให้มันออกมา
อืม
คือระหว่างก่อนดื่มน้ำก็ให้โทรตามตำรวจโทรตามอะไรไปก่อนถูกไหมคะอ่ะก็จัดการเขาเรียกว่า
ใช่ ๆรีบอืม อืม
กลับไปบ้านน่ะไปเช็คสารที่อะไรที่มันให้ที่มันแบบอันตราย
อืม เก็บให้เป็นสัดส่วนอืม
ให้ไกลมือเด็กก็แล้วกันนะคะคุณผู้ฟังอ่ะ สำหรับข้อความของคุณผู้ฟังส่งมาว่าเรื่องไซยาไนด์กลัวคนจะเอามาเลียนแบบมากๆก็น่ากลัวจริง
ผมว่าก็ต้องดูแล ล ให้การจัดหามันไม่ได้ง่ายอย่างทุกวันเนี้ย
ยาก เมื่อเช้าอันทาร์ตกันแต่เช้าเลย
อืม
คุณลองกดเข้าไปดูในพวก
แอปขายของ
แอปขายของ
อืม
ก็เจอแต่มันไม่ได้มาในรูปแบบไซยาไนด์ไซยาไนด์นะมันจะมาในรูปแบบของสารเนี้ยปนอยู่ในตรงนี้แล้วก็เอาไปใช้ในสิ่งนี้ไม่ได้เป็นตัวโป้งโป้งออกมาแต่มันสามารถเอาไปผสมได้
ใช่ๆ ต่างๆอืม ใช่ครับ ใช่ครับ ถูก
และมันไม่ได้แปลว่าให้ทีเดียวแล้ว
อา ๆใช่
เราไม่ได้หวังผลนั้นจากการศึกษาโคนัน
ถูกต้อง
หรือคินดาอิจิ
ถูก
เราจะสามารถค่อยๆทำอะไรอย่างนี้ได้คุณผู้ฟังก็สังเกตตัวเองถ้าเรามีอาการที่ไม่ปกติ
อืม ครับ
ปวดหัววิงเวียนศีรษะอาเจียน บ่อยๆทีๆ
อืม
จากคนที่เคยแข็งแรงก็ลองไปเช็คสุขภาพดูซะหน่อยแต่มันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะมาทำอะไรอย่างนี้กับเราอะ
ใช่ๆครับ อืม
ใช่ไหมคะนะคะคุณผู้ฟังบางคนก็บอกว่าเคยเห็นในสารคดีต่างประเทศนานแล้วจะมีสีทาเล็บชนิดหนึ่งที่ทาแล้วเอาเล็บจิกอาหารถ้ามีพิษหรือเครื่องดื่มอ๋อสีเล็บจะเปลี่ยน
อันนี้เหมือนหนังจีน
ใช้พวกเกาหลีเกาหลีจีนอะไรเงี้ยเขาก็จะมีไอ้พวกเข็มชนิดที่แบบ
อือ อาอะไรอย่างงั้น อืม เข็มเข็มอือฮึ
เหมือนมันเขาเขาเรียกทำจากวัสดุที่แบบแท้ๆ
ใช่ ๆ
และจิ้มดูถ้ามันมีสารที่มีพิษถูกวางยา
อืม ก็จะเปลี่ยน
สีตรงนี้ก็จะเปลี่ยนอะไรอย่างนี้เนาะนี่ไงเราอะเห็นไหมใครที่บอกว่าสื่อไม่มีผล
อืม จริง
มีทั้งนั้น
E F M Shock News.